จะเข้าตรงนี้ หรือลองนี้
มาปั่นยางกับพี่โจพี่ยุทธ
อันนี้
มัคคุเทศก์ โอ้มีลาน bunny hop ด้วย เสียงเบรกดังน่ารำคาญจังเลย ใบนะ เขาไม้แก้ว เขาไม้แก้ว เข้าใหม่เหรอพี่โจ ทางเข้าที่เขาตัดใหม่เหรอเมื่อกี้ ใช่ อ้อมนี่นา เพิ่งถึงอ่างเก็บน้ำเอง บ้านป่าไผ่โอเค
มานี่ มาเร็วมาเร็ว
มานี่โถ
มา
เนินอีกแล้ว โรลลิ่งยาวๆช่วงนี้ ฮึบ ตามไม่ทันแล้ว โอ้พี่ไปนู่นแล้ว ท่าทางจะไม่เบรก โอเค ปีนเนินฮึบ เหนื่อยนะครับนุช
ข้างหน้าไม่ได้น่าจะนี่ ไหลๆหน่อย
ทางหัว ทาง rolling ของ cross country cross country ก็ปั่นได้นะครับทางนี้ สบายมาก หัว
ตรงนี้ rolling ครับ
ฮึบ ส่วน เหมาะกับรถประเภทไหนสุด ยุค140 120นั่นดิ ฮัลโหล โอ้โหลายเปลี่ยนไปเยอะครับ จำไม่ได้เลย ไม่ได้มานานมาก หมดละ พี่
อยากเลยเดี๋ยวพี่น็อกก่อน
เดี๋ยวผมจะน็อกก่อนใช่ไหมโอเค ไหลไหลนะครับไหล
ต้องฟิตแค่ไหน
ไหลยาวๆ ตรงนี้เรา ตามไม่ทันแล้วนะครับหลุด Enduro รถที่ทำให้เราบินได้
เฮ้ย
จักรยานที่ทำให้คนบินได้
มันโหตามเสียงมาแล้วลูก
ต้องคอยปรับเบาะขึ้นปรับเบาะลงเรียบร้อย เก็บ เพราะว่า เหมือนมันหอบนะ
กินน้ำไหม
อ่ะ เติมน้ำให้มันโถหน่อย
เติมน้ำหน่อยน้ำเรา
โอ้ไม่ทันดอก
ดีมาก
ไม่ทันดอกถ่ายไม่ทันดอกเมื่อกี้ หรืออาจจะทัน ไม่มั่นใจแฮะ โอเค โอ้โดนมันโถไล่หลัง มันโถเร็วมันโถไปเลย มัน ไป ปิดปีปิดปิดปีปิด ไหลช่วงนี้ช่วงโรลลิ่ง ไหลอีกแล้ว เราทำความเร็วมากไม่ได้นะเพราะว่ามันโถต้องวิ่ง แต่ต้องให้มันทิ้งระยะนิดนึง นะครับ โอเค ฮึบ ตรงนี้ต้องดันทรงฮึบ โอเค แล้วลงต่อ
เป็นรอย รอยล้อ
ขอแซงหน่อยได้ไหมมันโถ รอยล้อมันโถไม่ให้แซง เยี่ยมไปเลย ตามมันโถก็ได้ ไปเรื่อยๆนะ สบายๆ แซงก่อนนะมันโถ โอ้โหมันมาก มันมากจริงๆ เขาไม้แก้วลายเปลี่ยนไปเยอะ จาก ชมพู ชุ่มฉ่ำ กลิ่นใบพลู ชัดเจนมาก มันโถก็จะขึ้นให้ดู ปึ๊บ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 เยี่ยมมาก Trail Dog ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้โหยกหน้า wheelie เจอเนินยิ่งต้องช้านะโอเค ในที่สุด ก็ ถึงทางออก ที่ บรรจบกับ ถึงละ heart rate วันนี้ประคองตัวให้จบก่อน
แต่นี่มันช้ากันมันไม่ขี่ก็ ยิ่งขี่ยิ่งช้า
แยกมะขามขวามือ
เป็นบ่อย
ทางขวามือ
เป็นบ่อย